ทุกคนผมช่างกรพาเที่ยวนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ถ้ำพระยานครสามยอดกุยบุรีนะฮะแล้วเราก็จะมาเล่าประวัติของสามยอดนะครับสามยอดนั้นเกิดจากการที่ว่าเรือสำเภาไทยจีน ล่มนะครับแล้วก็ รอดมาสามร้อยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนนึกถึงหนังเรื่องสามร้อยครับจากนั้นนะมันก็เพี้ยนมาเป็นสามร้อยยอดนะครับซึ่งจริงๆชื่อเดิมของมันก็คือสามร้อยรอดนะครับ ทุกคนตอนนี้นะเราอยู่ที่ป้ายนะครับเส้นศึกษา ธรรมชาติถ้ำพญานครนะฮะซึ่งไปนิดเดียวนะประมาณร้อยสองร้อยเมตรก็จะถึงไอ้ทางขึ้นถ้ำนะครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรประมาณนั้นนะครับเราก็จะเข้าไปในถ้ำพญานครเป็นอะไรที่แปลกมากนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าที่นี่ไม่สามารถที่จะกางเต็นท์ได้ตัวนี้มันก็มีที่ปักหมุดนะครับเป็นสถานที่กางเต็นท์นะครับอยู่ตรงนี้ตอนนี้ฮะเราก็อยู่กันที่บ่อพญานครนะซึ่งเป็นบ่อของอดีตเจ้าพญานครศรีธรรมราชบ้านเรานั่นเองนะฮะซึ่งบ่อด้านในก็คล้ายๆเหมือนน้ำพุร้อนนี่ครับความชันของทางครับประมาณสี่สิบห้าองศาขึ้นไป เมื่อเพื่อนเห็นขาลงนะครับก็จะเห็นทางชันมากวันนี้นะฮะก็ข้างหน้าเพื่อนก็เป็นอ่าวไทยนะครับแล้วก็เห็นเรือนะวิ่งอยู่ไกลๆอยู่น่าจะอยู่ใกล้อ่าวมะนาวแล้วตอนนี้เป็นจุดชมวิวครับตรงนี้ทุกคนที่ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นลาน หินภูเขาหินปูนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นช่องแคบที่เข้าไปที่จะถ่ายรูปเช็คอินสวยๆได้เลยนะฮะ ว่าเป็นช่องสามเหลี่ยมคล้ายๆพระพุทธรูปหรือว่าเจดีย์นะข้างล่างแล้วก็มีจุดหนึ่งครับข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นที่ หยุดพักเพื่อที่จะทำให้หายเมื่อยนะครับมันเป็นสุสานหรือว่าเป็นหน้าผาที่มีแต่ หินแกรนิตทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่สิเป็นภูเขาหินปูนครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินที่ถือว่าน่าสนใจและก็สวยงามเลยทีเดียวนี่ครับก็คือเป็นเขื่อนธรรมชาตินะครับน้ำตกแห้งซึ่งน้ำตกแห้งคือเลยก็คือมันคล้ายๆหินงอกหินย้อยที่มันจะลดหลั่นกันมาคล้ายๆน้ำตกครับผม ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สร้างสรรค์เอาไว้นะครับ นี่ครับนี่ทางขึ้นมันก็ค่อนข้างจะลื่นนิดนึงนะครับเพราะว่า มันก็จะมีน้ำหยดลงมาตลอดเวลานะครับคล้ายๆเหมือนเป็นน้ำตกน้อยๆนะครับเวลาเราเดินขึ้นลงก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นพระที่นั่งคูหาสวรรค์ โอเคทุกคนฮะถึงแล้วนะจุดนี้ครับที่นั่งของ รอห้านะครับที่เคยมาประทับก็ อยู่ล่างผมนี่เองนะฮะ ตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่ถ้ำพระนครถ้ำพระยานครนะครับผมซึ่งผู้ที่มาค้นพบก็คือเป็นพระยานครศรีธรรมราชนั่นเองนะฮะซึ่งเขาล่องเรือสำเภาเนี่ยค้าขายผ่านไปผ่านมาแถวนี้แหละครับ แล้วก็ที่มานะของคำว่าสามร้อยยอดนะครับก็คือแต่เดิมนะครับก็จะมีสำเภาเรือไทยจีนเนี่ยผ่านไปผ่านมาแถวนี้แล้วก็อับปางนะครับแล้วก็ แต่ก่อนชาวบ้านเขาก็เลยเรียกว่าสามร้อยรอดนะครับ ปัจจุบันมันก็เลยเพี้ยนมาเป็นสามร้อยยอดนั่นเองเพื่อนครับที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะเป็นที่ประทับของรห้าซึ่งแน่นอนที่เดียวว่า ทางพญานครศรีธรรมราชเนี่ยก็แนะนำให้ท่านมาประทับที่นี่นะครับ ก็คือประวัติความเป็นมาของที่นี่ก็ยาวนานถึงสองร้อยปีเลยทีเดียวครับทุกคนผมก็ไปสำรวจผนังถ้ำนะครับผมก็จะมีศิลปะเยอะแยะเลยครับถ้ำนะครับแล้วก็จะมีพวกอันนะ คล้ายๆรูปพวกสัตว์ต่างๆนะมีอันนะสิงโต มีรูปร่างหินนะครับคล้ายๆเรือสำเภานะครับแล้วก็ผมเห็นอยู่ก็จะเป็นสิงโตด้านบนสุดแล้วก็จะเป็นหัวช้างครับผม ที่อยู่ข้าง ลึกสุดข้างในเลยครับเพื่อนๆถ้าแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็ลองไปเซอร์เวย์ข้างในสุดได้นะครับ โอเคทุกคนครับโดยส่วนมากนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะครับเขาก็จะหยุดกันที่คูหาที่ประทับคูหาสวรรค์นะครับแถวด้านหน้านะครับแล้วเขาก็จะรีบกลับกันนะครับโดยที่มีหลายท่านนะครับที่ไม่ได้แวะเวียนเข้ามาสำรวจ survey รอบๆครับเดินรอบๆถ้ำนะครับข้างในสุดเนี่ยมีของดีอยู่นะครับก็คือจะมีหินนะครับคล้ายๆเหมือนเรือสำเภานะครับแล้วก็ข้างในนะก็ถ้าไปฝานู่นเรียบฝานะครับก็จะมี คล้ายๆสิงโตวัดจีนนะครับด้านหน้านะฮะเขาก็จะผูกไอ้พวกผ้าคล้ายๆเป็นผ้าต้นไทรเขาเรียกเป็นเป็นผ้าเจ็ดสีนะครับผมแล้วก็แล้วก็ข้างในข้างบนไอ้สิงโตหินนะครับขึ้นไปก็จะมีผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นคล้ายๆหัวช้างสีขาวครับจริงๆเราก็สามารถที่จะ survey รอบนี่ครับเดินรอบเป็นวงกลมนี่ครับมันมันมันจะถึงกันหมดเลยมันจะเวียนกลับไปที่พระที่นั่งที่ประทับคูหาสวรรค์ทุกคนนี่ก็คือหินงอกหินย้อยนะครับซึ่งผมก็เพิ่งเห็นนะครับขากลับนะครับขาลงกองมองไม่ค่อยเห็นครับ ซึ่งถือว่าสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับผม
Yeah.
Excuse me sir, where, where are you from anyway sir?
Uh, Australia.
Australia นะ Aussie นะ
Yeah, yeah.
uh, what are you up to today? Is so is
Just come here for a day.
uh,
Enjoy the cave.
the cave คือคือได้ไหม
Get sweat, get some exercise, yeah?
<laughs>
Good spirit.
Good spirit นะ Uh, you, you know inside inside they have uh, a lot of things uh, to to uh, to see. Uh, yeah, this this one uh, right, right way. Uh, you, you go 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 straight ahead and and turn the right.
Oh, okay. And qua.
Uh,
And one,
and and uh, come around. Yeah, yes, of course.
Oh, okay, cool. Yeah, we wait for a friend.
How where your friend? ตอนนี้ฮะเราก็อยู่กันที่จุดรวมพลนะครับ แล้วก็ท่ามกลางชายหาดขาวนะครับมันน่าจะสัก สองถึงสาม กิโลนะครับ แล้วก็ด้านด้านหลังของเรานะฮะเจ้าหน้าที่ฮะเขากำลังนับคนเพื่อที่จะขึ้นเรือกันนะขึ้นเรือกลับไปทางฝั่งนู้นนะฮะด้านหลัง แล้วก็ทางไอหาดแหลมศาลานะครับป้ายหาดแหลมศาลา แล้วก็เรือเรือก็จะอยู่ฝั่งนู้นเรือเรืออยู่ฝั่งนู้น โอ้โหข้างบนก็จะโล่งๆว่างๆแบบนี้ ต้องแหวกเข้าไปเหมือนเป็นศาลพระภูมิอะไรสักอย่าง